แค่รักเธอยังไม่กล้า แอบรักเธอยัง
ทับทิม พี่เจียน
ปีกลับมาหรือยัง
ก็ไม่รู้เหมือนกันจะไปดูอยู่เนี่ย
ไปจัดการเก็บข้าวของให้เรียบร้อยซะ ไปเร็วสิ มาหาปีแต่เช้าเลยนะคะ
แล้วนี่มาทำอะไรกันล่ะ
วิพาคนมาเก็บข้าวของของนางปีค่ะ หนีเที่ยวยังไม่พอ ยังไประเริงกับผู้ชายจนถึงเช้า ทำงามหน้าขนาดเนี้ย เห็นทีจะเลี้ยงไว้ไม่ได้แล้วนะคะ
แหม ดูหนูจะแน่ใจเหลือเกินนะ ว่าปิยฉัตรเนี่ยจะหนีหายไปกับผู้ชายนะ
มันจะเป็นอย่างอื่นไปได้ยังไงล่ะคะ ในเมื่อตั้งแต่ไหนแต่ไรอะ นางปีก็เจนจัดอยู่แต่เรื่องนี้เรื่องเดียวเท่านั้น นี่เก็บข้าวของแล้วไปโยนไว้หน้าบ้านถ้าเห็นนางปีกลับมา บอกให้มันใส่หัวมันซะ
ไม่ได้
ทำไมจะไม่ได้คะ ในเมื่อนางปีเนี่ยเป็นเด็กรับใช้ของวิ ทำไมวิจะไล่เด็กรับใช้ของวิไม่ได้คะ
แต่บ้านนี้เป็นบ้านของป้าจ้ะ ปิยฉัตรก็เป็นแขกของป้า หนูวิจะมาไล่แขกของป้าไม่ได้ ป้าไม่อนุญาต
ทั้งที่นางปีทำตัวเหลวแหลกราวกับผู้หญิงหยำชาแบบนี้เหรอคะ คุณหญิงป้ากำลังให้ผู้หญิงต่ำๆต้องมาทำให้มหาทเวศต้องมัวหมองนะคะ
เอาเถอะเอาเถอะเอาไว้ปิยฉัตรกลับมาเมื่อไหร่นะ ป้าจะจัดการเอง
คุณหญิงคะคุณเจียนคะ
ว่าไง
หนูปีกลับมาแล้วค่ะ เอ้าเหรอไปเธอแล้วไปอยู่ตรงไหนล่ะ
หนูปี หนูปีลูก
เป็นไงเนี่ยฮะ
หนูปีหายไปไหนมาทั้งคืนลูกฮะป้าเป็นห่วงรู้ไหม ป้าไปนั่งเร็ว
รู้ไหมว่าป้าไม่ได้หลับไม่ได้นอนทั้งคืนเลย กลัวว่าหนูจะเป็นอะไรน่ะ ทำไมท่าทางอิดโรยยังก็ไม่ได้นอนทั้งคืนอย่างนั้นล่ะ
คือปีว่าไงล่ะลูกหายไปไหนมาบอกมาเถอะนะไม่ต้องกลัวหรอกจ้ะบอกมา
แกก็ยอมรับออกมาสิ ว่าแก ออกไปหาในเขตชัยมา สารภาพมาซะดีๆ ว่าที่แกหายไปทั้งคืนแล้วเพิ่งกลับมาตอนนี้ แกแอบออกไปมั่วกับผู้ชายใช่ไหม
นี่ ที่หนูปีหายไปทั้งคืน หายไปหาผู้ชายที่ชื่อเขตชัยจริงๆเหรอ
จริงค่ะ
คิดให้ดีๆนะหนูปี ถ้ามันไม่จริงก็ไม่ต้องรับ ไม่ต้องกลัวใครทั้งนั้น
ปีทำผิด ปีทำให้ทุกคนต้องเป็นห่วง ปีกราบขอโทษคุณหญิงป้านะคะ
นี่หมายความว่า
<laughs> ก็หมายความว่าปีเขาก็ยอมรับแล้วนะสิคะว่าเมื่อคืนน่ะ เขาแอบออกไปหาผู้ชายจริงๆ นางเป ในเมื่อแกทำตัวเหลวไหลขนาดเนี้ยแกก็จะอยู่ที่นี่ต่อไปไม่ได้แล้วใส่หัวแกออกไปซะ
วิ
ไปสิ
อย่าค่ะ
แกอย่าเอาอะไรอย่างไรหายออกไปกับผู้ชายทั้งคืน มันเสื่อมเสียเกินที่ฉันจะรับได้
แต่ว่า
ผู้ชายกับผู้หญิงอยู่ด้วยกันทั้งคืนน่ะก็ขึ้นชื่อว่าเป็นผัวเมียกันแล้วแหละ ในเมื่อแกหายไปกับนายเขตชัย แกก็ควรกลับไปหาเขาบอกให้เขารับผิดชอบ ถึงจะถูกจริงไหมยังเป ฮะ
คุณปิยฉัตรไม่ได้อยู่กับนายเขตชัยหรอกครับ แต่ผู้ชายที่คุณปิยฉัตรอยู่ด้วยทั้งคืน คือเจ้ามนไทยต่างหาก
นี่มันเกิดเรื่องอะไรกันขึ้นเล่าให้แม่ฟังสิเนี่ย
คุณปีถูกโจรทำร้ายเจ้ามนเข้าไปช่วยก็เลยถูกแทงครับ
ฮะตะมอนถูกแทงเหรอ
ตายจริง
ถูกแทงตรงไหนลูกเจ็บหรือเปล่า
คุณพระช่วยนี่เจ็บมากไหมลูก
ฮะ
แต่แผลไม่ลึกมากครับคุณปีพาเจ้ามนมาหาผมเมื่อเช้าผมทำแผลให้แล้วอย่างดีไม่ต้องเป็นห่วงนะครับคุณหญิงป้า
โล่งอกไปทีขอบใจนะจ๊ะ
งั้นก็เท่ากับว่า หนูปีอยู่ดูแลตามนทั้งคืนนะสิ
อย่าเรียกว่าดูแลทั้งคืนเลยครับ เรียกว่าหลับอยู่ข้างๆผมทั้งคืนดีกว่า
ก็หมายความว่า หนูปีไม่ได้ออกไปหาในเขตชัยอย่างที่ใครบางคนกล่าวหา
เป็นไปไม่ได้หรอกนี่เมื่อวิ
ฉันก็แปลกใจจริงๆ ก็ในเมื่อหนูปีอยู่กับตามน แล้วทำไมถึงต้องไปยอมรับด้วยว่าออกไปหาในเขตชัย ฮะทำไมเหรอหนูปี หรือว่ามีใครบังคับ
โอ๊ยก็ในเมื่อปีเขาไม่เสียหายอะไรก็แล้วกันไปสิคะจะหมดซักไซอะไรก็ไม่รู้อะ
ใครว่าไม่เสียหายล่ะ ที่หนูวิพูดนี่ก็ถูกนะ ผู้หญิงผู้ชายหายกันไปทั้งคืน ก็เท่ากับว่าเป็นผัวเป็นเมียกันแล้ว แล้วหนูปีกับตามน หายออกไปด้วยกันทั้งคืนอย่างเงี้ย แม่จะทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ไม่ได้
นี่คุณแม่พูดอะไรครับ
แกคิดดูสิหนูปีเนี่ยเขาเป็นสาวเป็นแซ่ แล้วหายไปกับแกนอนค้างอ้างแรมกันทั้งคืนอย่างเงี้ย เขาเสียหายรู้ไหม ทางเดียวที่จะกู้ศักดิ์ศรีของหนูปีกลับคืนมาได้ ตามนแกต้องรับผิดชอบเขา
คุณหญิงป้าหมายความว่าไงคะ
อ้าวก็ตามนกับหนูปีเนี่ย ต้องแต่งงานกัน
อะไรนะครับ
แต่งงานเหรอทับทิม
ใช่ แต่งงาน